สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมิมก็จะมาเอาพัสดุนะคะจากไปรษณีย์นะคะ แบบเดินไกลมากเดินอ้อมมากเลยอะไปผิดที่มา ก็ตอนนี้มาถูกที่แล้วค่ะ เดี๋ยวมิมจะพามาดูนี่ ที่นี่นะคะจะเป็นกล่องแบบนี้ เป็นตู้ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะมาเอาของแล้วก็มันจะมีบาร์โค้ดให้มีรหัส แล้วก็กดแล้วก็ดูว่าของของเราอยู่ช่องเลขอะไร มันจะมีเลข1 2 3เนี่ยค่ะ มีหลายช่องมากค่ะ เดี๋ยวมิมจะพาไปดูนะคะ นี่นะคะหน้าตา แบบนี้ ของมิมอยู่ช่องเลข1ซะสูงเลย แล้วก็เตี้ยซะด้วย เขาบอกว่าให้กดที่ตัว C ก่อน แล้วก็กดที่โค้ด แล้วก็โอเค โอเค C 0 4 2 3 4 ได้แล้ว เรียบร้อยค่ะ ได้แล้วเรียบร้อย